กบพี่น้อง โอ้ย หมดซ้ำ <laughs> ลูกหลานแล่นมา ลูกหลานแล่นมา กบน้อยในสามีระเด้อพี่น้อง สาฮักหลาย กบน้อยท่อกำปั้นนี่ล่ะ ฮะ มื้อนี้มายิงปลาพี่น้อง ยิงปลาตามหัวไร่ปลายนาบ่หมาน ยิงสองจึกบ่ถึก มื้อนี้ได้บัวมาพี่น้อง ได้บัวลอยฟ้ามากิน สิปลูกบัวลอยฟ้าพี่น้อง
บัวลอยฟ้า
พี่น้องเคยเห็นบ่บัวลอยฟ้า มื้อนี้ฮักหลายสิปลูกบัวลอยฟ้า
อะไรหลุดมาแล้ว
เคยปล่อยแต่ปลาลอยฟ้า บัดนี้ปลูกบัวลอยฟ้าพี่น้อง
ปลาลอยฟ้า
มาพี่น้อง ปลูกบัวลอยฟ้า ได้สายพันธุ์ใหม่มา โอ้ สายพันธุ์บัวลอยฟ้าพี่น้อง สุดยอดเลย ไป บัวลอยฟ้าพี่น้องเป็นจังได๋ เยี่ยม
บัวลอยฟ้ามันเป็นแบบนั้นละ
บ่แม่นสิบัวลอยน้ำบ่ มันบัวลอยฟ้าบ่แม่นเด้อนี่ บัวลอยน้ำสารวัตร โอ้ย เปียกเปียกเปียก
โอ้
เปียกพี่น้อง
เขาลงไป
เอาไม้ปูจักอันนะเร็ว เอาไม้มา นี่ นี่ เร็ว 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 พูด จมแล้ว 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 เร็ว เร็ว เออ เออ เอามาเร็ว เร็ว โอ้ ลอยขึ้นน้ำละ โอ้ นี่จะเป็นบัวลอยฟ้าอีหลีตัวนี้ บ่อยู่พี่น้อง บ่อยู่ เอาไหม เอานี่บ่ มักนี่ติ มักนี่ก็สิเอาลงนี่ เอาลงนี่ เอาไม้จุ่มไว้นำ ขัดไว้นำ จิ้งจิ้งละบาดนี้พี่น้อง เออ ดินเหนียว ดินเหนียว แต่ปลูกบัวมันคือบ่เหนียววะ เอา บ่อยู่ดิ โยขึ้นนำพี่น้อง เอาไม้มาอีกจักอันมึงดูลูก ไม้ตัวมันเป็นงามเด้อ
ไปไป
มา ตัวเป็นงามๆ มา
บ่มีอะ
ฮะ
บ่มีเลย
โอ้ย เอามา เอามา หาเบิ่ง อันใดก็ได้ เอามา เอามา อันใดก็ได้ ไม้สองอัน
เบิดละ
ไม้แหม ไม้กองมันไง เบิดได้จังได๋
คือตรงนี้มันเบิดเลย
นั่นน่ะ กองบ่องเหยียบสะพานลงมานั่นน่ะ เห็นบ่
นั่น
โอ้ย ตาย ตาย เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ กองไอ้เล่อยู่นั่นน่ะ มันก็ไม้ตัวนั่นน่ะ เออ นั่นละ เอามา โอ้ย
พี่ว่าตาบักขามเปียกพี่น้อง
เฮ้ย เงือดหลาย
มันถึงมา
บอกว่าบ่มีไม้เพิ่นนี่แหม สามขา ครับ รวมเป็นสี่ขาพี่น้อง ว้าว เอา บาดนี้เอาให้อยู่เลย บาดนี้ ยิ่งจริงเลย อ๋อ พี่น้อง ซุ่มนี่เย็น ปลูกบัวแล้วจะเก่าเย็นได้สา จ่อยจ่อยไปเด้อ เป็นดอกเป็นสายมานี่ก็สายเดียว อิ่มทั่วบ้านนะ เอารองเท้าให้หน่อยครับ ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวหลานน้อยถือกล้องให้พี่น้อง โอ้ พุ่นผู้เล่าว่าบ่มีไม้ มีแต่เหล็ก <laughs> ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> อ้าว พี่น้อง ได้เบิ่งบัวลอยฟ้าแล้ว ปลาก็ลอยฟ้า นั่งตะกบลอยฟ้าพี่น้อง
โอ้ย ฟังแล้วเป็นตาอยากหัวเนาะ
พ้อกันใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ให้อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงสุขุทุกคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้สุขีสุขังมีตังค์ใช้กันเยอะๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ